เอาไอ้ลูกค่ายไม่ใหญ่ตุโมง ฮะ ค่ายเลยไปใส่โรงเรียนลูกอยู่บ้านนี่ไม่ต้องไป ฮะ ค่ายไม่บายตัวร้อนตัวหลุมอยู่นั่น เอาคนนี้ต้องไปโรงเรียนเนี่ย แล้วครูสอนบดีโรงเรียนว่า ถ้าเป็นเด็กดีต้องรู้จักแบ่งปันเนาะแม่ แล้วครูสอนว่าเป็นเด็กดีต้องรู้จักแบ่งปันถึงหนุ่ยเป็นไก่หนุ่ยก็ต้องพาแบ่งปันให้เพื่อนมั่งเลย พาไปให้ ครูใหญ่มั่งพาไปให้ผ่านโดงมั่งพาไปให้เด็กตัวมั่งครูไล่ชนมึงกับแบบนั้น อยู่บ้านนี่ไม่ต้องไป เอ้าแล้วครูสอนว่าเป็นคนดีต้องรู้จักแบ่งปันเรา ครูไล่ชนมึงกับแบบนั้นนี่อยู่แม่ช่วยแม่ทำงานบ้านหลังถ้วยหุงข้าวอะไรวะนี่ หนูไม่ต้องไปเลยนึงเออหนูไม่ไปก็ได้กันนั้น ซึ่งหนูต้องช่วยแม่ทำไรมั่งอ่ะ หลังถ้วย ตักผ้า เดี๋ยวหนูช่วยตักผ้านั้นไปไปไปเปลี่ยนผ้าไป ไปเปลี่ยนผ้าโรงเรียนไว้ไป ก่อนไปต่อเช้าเดี๋ยวกินยาเลยต้องกินยาให้ก่อนแล้วก่อนไปพาไปติดเพื่อนหรอกเรา เดี๋ยวหนูช่วยซักผ้าไหมเออ อืม หนูช่วยซักผ้าไหมเออ ตุโมงมึงเอาผ้าไปเทในเครื่องซักผ้าใส่อะลูก แล้วผ้านั้นแม่ซักเสร็จแล้วแม่เดียวไปตาก แม่ซักไปเสร็จแล้วเดียวไปตากแล้วมึงเอาไปเทในเครื่องซักผ้าให้ไปติดน้ำเพชรเราต้องทำไมกับเรา อ้าวเดี๋ยวหนูช่วยแม่ดักผ้าเรา หนูจะไม่รู้เราว่าแม่ เดียวไปตากแล้วไปไปเลยไปเลยไปไปไปไม่ก็ได้ไปไม่ต้องช่วยกันนะช่วยแบบนั้นนะผ้าแม่เอาหมดพร้อมเดียวไปตากซึ่งเอาไปใช้ในเครื่องซักผ้าเรา ต้องไปบิดไว้กับเรา จะพูดจริงกับข้าวก็ยังไม่ได้ทำนี่มันต้องมายุ่งไอ้นี่เราไปไปไปไหนกันไปไปเปลี่ยนผ้าเลยไปไหนกันไปไป นี่จะมันจริงๆนี่ไปล้างถ้วยก็ได้กันนั้น